ส่วนตัวชอบทางด้านนี้อยู่แล้ว ที่สำคัญนะครับเราค้าขาย อะไรก็ได้ทำให้ร้านเราเจริญรุ่งเรืองและศาสตร์ทางด้านนี้ฮวงจุ้ยใครคิดยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมฮวงจุ้ยมีจริงครับ ที่อาจารย์บอกมาเนี่ย 2-3 จุดเนี่ยบอกเลยว่าไม่เชื่อนะอาจารย์อีกสัก2 อาทิตย์กลับมารับรองตามอาจารย์เป๊ะเพราะว่าผม ทำอะไรก็ได้ต้องชนะครับผม ต้องบอกว่ามิกนี่รู้จักกันนานเขาเนี่ยชอบมากคนที่ชอบกินของนะจะเริ่มต้นด้วยการดมการดมเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็น tester และเขาก็คือเป็นอย่างนั้นเรื่องกินสำหรับมิกเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นดีใจมากเขาชมว่าเล่งหงอร่อยเฮียนี่ปลื้มมากเลย บอกเลยนะครับว่ามิกเนี่ยมีความสามารถอาจารย์มีความสามารถเดี๋ยวเราจะมีอะไรที่เราอาจจะได้ไปจอยด้วยกันในอนาคตรอติดตามนะครับ
ติดตามรายการทั้งสองรายการของเราเลยทั้งกินอยู่ดี และบุญบารมีทางช่อง
บุญบารมี
BestOfLuck Channel ครับ